อันนี้คือหลังเวทีโขงชีมูลนะครับ ในวันนี้มาแสดงที่อำเภอเลิงนกทานะครับ ที่วัดบ้านด่าน ขณะนี้กำลังแต่งหน้า อันนี้คือ
จากงานเพลงเก่าครับ
หางเครื่อง
มาฟังใหม่ล่าสุดครับ ผู้ใดห้องได้เตรียมตัวครับ แก้วบอก
ด้านนี้คือหมอลำนะครับกำลัง
โซดา
แต่งหน้านะครับ
เอาน้ำตาไปแทนโซดาลองเบิ่งกัน
หมอลำกำลังสิกินข้าวนะครับ นี่คือหมอลำ
ทดสอบ1 2 3 4 5 เช็คเช็ค
ตรงนั้นก็แม่นครับ ทีมงานหมอลำ อยู่คนละจุ่มละจุ่ม
เช็คเช็คเช็คทดสอบ1 2 3 4 5 P P P
อันนี้คือหน้าเวทีนะครับ กำลังต่อดนตรีนะครับ
เช็คเช็ค อันนี้ปิดได้นี่บ่ว่าอาจารย์ได้ยินนำอันนี้เดี๋ยว มันได้ยินนั่นฟอนต์ฟิลของเพิ่นเช็คเช็ค นี่โลโล เช็ค
กำลังทดลอง ระบบเครื่องเสียง
เช็ค อยู่พี่มันดังอยู่พี่ว่า เช็ค มันใกล้กันเช็คเช็คPFL กับบ่ไปนะ ผู้ใดสิไปหาปล่อยเอฟเฟกต์ไม่ลองออกไม่เจอนักดนตรีอยู่ไปหาว่าอะไรเช็คเช็ค อ๋อกระเดียงกันเฮาจ้ะ ได้ยินบ่มอนิเตอร์ผมได้ยินอยู่นะ แม่นบ่ เอ้ยตัวกันดี